สวัสดีครับพี่น้องท่านครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ เกี่ยวกับการรักษาโรคไก่หน้าซีดนะครับ เคยมีหลายตัวนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่จะหายนะครับ ตัวนี้เพิ่งเป็นได้ 2-3 วันแล้ว มันมีหลายสาเหตุนะครับสำหรับไก่หน้าซีดนะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันสาเหตุหลักๆมันคือสาเหตุอะไร ก่อนจะรักษานะครับควร จะถ่ายพยาธิฆ่าพยาธิในตัวไก่ให้หมดนะครับ บางตัว ฆ่าพยาธิก็หายเลย หน้าแดงกลับมาเลย ตัวนี้ฆ่าพยาธิแล้วยังไม่หายนะครับ มาดูวิธีการรักษาของผมนะครับ ผมจะใช้ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมจะให้กินบอระเพ็ด บอระเพ็ดนี่กิน เช้าเย็นครับ บอระเพ็ดแล้วก็ตามด้วย นี่ครับ ตัวหลักๆครับตัวนี้ พญานาคนะครับ พญานาค ซื้อตามร้าน ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับตัวนี้ขวดนี้ก็29 บาท พญานาคให้กินเช้าเย็นเหมือนกันนะครับ กินเช้าเย็นประมาณ กินครั้งละ3 ซีซี ที่เคยรักษามาก็ประมาณ ครึ่งขวดหายครับตัวไหนหนักครึ่งขวดหาย นี่คือสูตรที่ผมใช้ประจำนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นบ่อยเท่าไหร่ครับไก่ พวกไก่หน้าซีดนานๆจะมีสักตัวหนึ่ง สองตัว วิธีการรักษาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แนะนำถ้าวิธีไหนหายก็จะทำวิธีนั้นครับ ผมให้กินพญานาคแล้วมันหาย ตัวนี้ก็จะลอง ดูครับ หายไม่หายเดี๋ยวก็รู้กันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะอัปเดต ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับตัวนี้ครับ นี่ครับหน้าซีด เอาละครับจะรักษากันแล้วนะครับ หายไม่หายยังไงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ